ทักทายกันหน่อย มาทักทายกันหน่อย สวัสดีค่ะ นึกครึ้ม นึกครึ้มวันนี้ วันนี้มีความสุขค่ะ จะได้รอชมคุณไลอ้อน กาจบัณฑิต จะได้เดินพรมม่วง ดีใจค่ะ ดีใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีเข้าที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ มาทักทายกันค่ะ มาทักทายกันค่ะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ วันนี้ดีใจค่ะ วันนี้คนแก่ดีใจค่ะ จะได้ชมลูกชายอีกแล้ววันนี้ ลูกชายไลอ้อนได้รับรางวัลอีกแล้ว ดีใจค่ะ สุขใจได้รอชมลูกชายขึ้นรับรางวัล แต่ไม่ได้ไปร่วมงานนะคะ รอชมอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ รอชมเย็นๆ ค่ำๆ นี่ค่ะ คุณกาจบัณฑิต คุณไลอ้อนจะได้ขึ้นรับรางวัล รอชมค่ะ รอชมผลงานลูกชายค่ะ มีความสุข รู้สึกมีความสุขเบิกบานใจค่ะ วันนี้เบิกบานใจ จะได้เห็นลูกชายขึ้นรับรางวัลอีกแล้ว ดีใจมากเลย เข้ามาคุยมาทักทายกันค่ะ คุยแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ไม่ได้ขายของค่ะ ไม่ได้ขายของนะคะ มาคุยมาทักทายกันค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบคุณอะไรเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษ เข้ามาคุยทักทายกันนะคะ FC ในช่องค่ะ เข้ามาคุยมาทักทายกันค่ะ ดีใจกันไหมคะ วันนี้จะได้รอชมลูกชายไลอ้อนเนี่ย ลูกชายไลอ้อนจะได้รับรางวัลเย็นค่ำนี้ละค่ะ ไม่รอดูว่าลูกชายจะไปไหมเนาะ น่าจะไปอยู่ค่ะ แม่เดือนคงจะพาไปอยู่ มาทักทายกันนะ คุณอะไรเนาะที่เข้ามาทักทายเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แม่อ่านไม่ออกแล้วค่ะ ภาษาอังกฤษอ่ะ ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้รอชมค่ะ รอชม รอชมลูกชายไลอ้อนค่ะ เย็นๆค่ำๆที่โรงละคร เคแบงก์สยามพิฆเนศนะ ลูกชายได้รับรางวัลอีกแล้วค่ะ รางวัลจากที่แม่ๆโหวตให้นะคะ โอ้กระหน่ำโหวตกันค่ะ ภูมิใจดีใจที่ได้ ผลออกมาคุ้มแล้วที่แม่ๆช่วยกันโหวตให้นะคะ ที่ลูกชายได้รางวัลดีใจมากๆเลย มาทักทายคนแก่กันหน่อยจ้า มาทักทายกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ5คนแล้วค่ะ 8คนแล้วค่ะ เข้ามาแล้ว8คน ขอบคุณนะคะ ถ้าคนแก่ได้ค่ะ คุยมา ความบันเทิงใจกันค่ะ คนแก่สุขใจ วันนี้คนแก่สุขใจ รอชมลูกชายอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมง เย็นๆค่ำๆนี่แหละค่ะ เย็นๆค่ำๆนี่ก็จะได้ดูแล้ว ลูกชายจะเดินพรมม่วง เดินพรมม่วง เดินพรมม่วง รอชม รอชมกันค่ะ กินข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะ FC ในช่อง แก่กินแล้วค่ะ ตอนนี้กินแล้วข้าวเที่ยงกินแล้วค่ะ กินแล้วก็รู้สึกเบิกบานใจเลยนั่งไปมานั่งคุยทักทายขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมค่ะ
ถ้าแกมีอะไรทำอะไปที่
นี่พี่ผมว่าพี่พิมอะอย่าปฏิเสธผมไปเลย พี่ก็รู้ตัวพี่อะตัวพี่เนี่ยมันไม่มีทางทำให้พี่พอใจหรอกแค่ผมเท่านั้นแหละที่ทำให้พี่พอใจได้
จะมาทักทายกันได้ มาถามไถ่กันได้ค่ะ คุยกันได้ค่ะ เป็นไงมั่งว่า คลิปที่ทำออกไปพอดูได้กันไหม คนแก่ก็อยากรู้แล้วค่ะว่า ที่ลูกคนแก่ทำให้ออกไปในช่องพอดูกันได้ไหม แต่ว่าส่วนมากจะเน้นเป็นของ ลูกชายไลอ้อนนะคะ เพราะว่าช่องนี้เป็นช่อง FC ไลอ้อนค่ะ ในคลิปส่วนใหญ่จะเป็นแต่ ไลอ้อนกาดบัณฑิตนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะ แล้วก็ ให้ใจถูกใจด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมค่ะ รอชมนี่ค่ะ อันนี้เบิกบานใจจะรอชมลูกชายอย่างเดียวค่ะ รอชมลูกชาย ก็เลยรู้ครึ้มใจ เบิกบานใจ ขอบคุณค่ะ มาคุยมาทักทายกันค่ะ มาคุยมาทักทายกันนะคะ อยู่บ้านนั่งอยู่บ้านในบ้านเนี่ยรอชมลูกชาย กินข้าวเสร็จแล้วนึก สุขใจ จะได้ชมลูกชายอีกแล้ว FC ในช่อง FC ของช่องไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ คุยแลกเปลี่ยนกันค่ะแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะว่า เป็นไงสุขภาพเป็นยังไงกันบ้าง สุขภาพคนแก่ก็ ปวด เอวค่ะปวดเอวนี่ก็ต้อง คาดนี้ไว้ตลอดนะปวดเอวปวดแล้วพอคาดแล้วก็พอ ช่วยได้ค่ะคาดเอวคาดเข็มขัด พยุงเข็มขัดพยุง ช่วยให้หายปวดได้ หายปวดหลังปวดเอว ไปไหน เดินทางไกลก็ยากค่ะ ต้องรัดเอวไว้ตลอด ต้องรัดเอวไว้ รัดเอวไม่งั้นปวด ต้องคาดเข็มขัดคาดเอวไว้ตลอดพยุงไว้ พยุงนอกจากเวลานอนก็จะถอด เวลาไม่นอนก็จะใส่พยุงเข็มขัดรัดเอวไว้ตลอดค่ะ จะรัดเอวไว้ รัดเอวไว้ มีใครปวดหลังปวดเอวมั่งคะกินยามันทุกอย่างนะกินหมดมันก็ไม่หายคือมันเป็นไปตามสภาพร่างกายค่ะมีอายุมากแล้วอายุเยอะแล้วมันก็ ร่างกายก็เสื่อมโทรมเนาะร่างกายเสื่อมโทรม มันก็จะปวดนั่นปวดนี่ตรงนั้นเสื่อมตรงนี้ปวดอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มารับชม ขอบคุณที่ติดตามช่องด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเข้าชม มาติดตามช่องค่ะ แนะนำหรือว่าให้คำแนะนำกันได้ค่ะว่าช่อง เป็นยังไงทำออกไปแล้วเป็นยังไง ดีไหมชอบกันไหมที่ทำคลิปออกไปให้ชมนะคะคนแก่ทำเองค่ะทำช่องเองค่ะ ศึกษาทำเองทำช่องทำคลิปเองนี่แหละค่ะ เป็นคลิปตามภาษาคนแก่ที่ชอบลูกชายอ่ะชอบลูกชายก็ทำแต่คลิปลูกชายส่วนใหญ่จะเป็นแต่ คลิปลูกชายนะคะ ลูกชายไลอ้อนค่ะลูกชายที่ว่าก็คือลูกชายไลอ้อนกาดบัณฑิต ชอบมากๆค่ะทำมา นานและคลิป ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ขอบคุณ8ท่านที่เข้ามานะคะ มาทักทายกันค่ะมาทักทายกันได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้รอชมลูกชายเนาะ รอชมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นอนนั่งเฉยๆอยู่เฉยๆก็เลย มาคุยทักทายกันหน่อย เพราะว่า รอชมอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้ดูลูกชายแล้วค่ะ ลูกชายไลอัน ชอบไหมคะมีใครชอบมั่งชอบไอ้คลิปที่ทำออกไปค่ะ ติติงกันได้ค่ะติติงว่าคลิป ดีไหมหรือไม่ดี ชอบหรือไม่ชอบช่วยกันแนะนำได้ค่ะแนะนำว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ คนแก่ก็ไม่ได้ไปไหนนะ อยู่บ้าน อันนี้ก็รอชมลูกชายอีกแล้ว สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลย อยู่แต่บ้าน อยู่แต่บ้านก็ทำคลิปมาให้ FC ในช่องชมกันค่ะ เพื่อเป็นการคลายเครียด สมองผ่อนคลายไปในตัวค่ะ การฟังเพลงก็จะช่วยให้สมองเราผ่อนคลายไปด้วยค่ะ นี่แหละ โดยเฉพาะเสียงร้องจากลูกชายไลอ้อนเนี่ย ช่วยให้สมองเราผ่อนคลายค่ะ ใครที่รู้สึกว่าเครียดหาฟังเพลงค่ะ หานักร้องโปรดนะ โดยเฉพาะของตัวคนแก่เองนักร้องโปรดก็คือลูกชายไลอ้อนค่ะ เป็นนักร้องที่โปรด โปรดมากๆ ชอบนักมากๆเลย ไม่ฟังคนอื่นนะคะจะฟังแต่ลูกชายไลอ้อนค่ะ ฟังแต่เสียงลูกชายไลอ้อนค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ถูกให้ใจเราถูกใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่เห็นมีใครเข้ามาคุยด้วยเลย คุยคนเดียว คุยคนเดียวก็เหงานะ คุยคนเดียวเหงาค่ะ เข้ามาคุยว่า ถามไถ่กันได้ค่ะ นั่งพูดนั่งคุยนี่ก็เพื่อฆ่าเวลารอชมลูกชายเย็นค่ำนี้แหละค่ะ ใครที่ติดตามก็รู้สึกว่าช่อง The Viral Hit นะของทาง YouTube นี่แหละค่ะ ช่อง The Viral Hit เขาจะถ่ายทอดเย็นเย็นเนี้ย ถ่ายทอดพิธีเดินพรมม่วง ของที่ว่าลูกชายเราไปร่วมเดินทางช่อง The Viral Hit นะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็เวลา5 โมงเย็นนี้แหละ5 โมงเย็นวันนี้ เข้าไปกดที่ช่อง The Viral Hit พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ไงมันก็ขึ้นมาพิมพ์ช่องใน YouTube นี่แหละค่ะช่อง The Viral Hit เขาถ่ายทอดตอนเย็นนี้นะถ่ายทอดผ่าน YouTube รับชมว่าลูกชายเดินพรมม่วงนะคะ ลูกชายจะเดินพรมม่วงเย็นนี้แหละค่ะ ลูกชายเดินพรมม่วง เพราะช่อง The Viral Hit เขาจะถ่ายทอด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ยังรับชมค่ะ คนแก่แจ้งข่าวนะคะ ขอแจ้งข่าวค่ะ รับชม รอรับชม ไลอ้อน กาจบัณฑิต ลูกชายแห่งชาติของเราค่ะ จะรับรางวัล เป็นนักรับรางวัลอะไรนะ นักร้องลูกทุ่ง สายหมอลำ อ้อ คนแก่ก็จำชื่อไม่ถูกอีกละ เอาเป็นว่ารอชมนะคะ รอชม ชื่อรางวัลมันจะยาวหน่อย รอชมตอนเย็นค่ำนี่แหละค่ะ รางวัล ลูกชายไลอ้อนจะขึ้น จะเดินพรมม่วง เขาเรียกพรมม่วง อันนี้เป็นพรมสีม่วง ไปรับรางวัล รับรางวัลของ The Viral Hit The Viral Hit ที่แม่ๆ พ่อๆ ช่วยกันโหวตให้ค่ะ โหวตให้ จนลูกชายได้รางวัล ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับวันเกิดลูกชายเนาะ เป็นรางวัลของขวัญวันเกิดลูกชายพอดีเลย รางวัลในรอบเดือนเกิดของลูกชายเนาะ เดือนเกิดลูกชายที่ผ่านมาเนี่ย 24 มกราที่ผ่านมา เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกชายไลอ้อนเขา รางวัลจาก The Viral Hit ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ที่เพิ่งเข้ามานะ ขอแจ้งค่ะ ขอแจ้งข่าวค่ะว่า เย็นนี้ค่ะ 5 โมงเย็นนะ รอรับชมได้ที่ช่อง The Viral Hit นะ ทาง YouTube นี่ค่ะ The Viral Hit พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ค่ะ The Viral Hit เขาจะถ่ายทอดสด ไลฟ์สดทางช่อง The Viral Hit ทาง YouTube นี่แหละค่ะ ทาง YouTube นี่แหละ เขาจะไลฟ์สด ติดตามได้ค่ะ ติดตามชมไลฟ์สดจาก The Viral Hit รอชมคุณไลอ้อน กาจบัณฑิต รอฟังเขาประกาศชื่อขึ้นรับรางวัล ลูกชายจะไปเดินพรมม่วง คนแก่เลยสุขใจเลยมานั่งไลฟ์เลย นั่งไลฟ์รอเวลาลูกชาย ลูกชายจะมาเดินพรมม่วง รับรางวัลของ The Viral Hit ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาคุยมาทักทายกันค่ะ คนแก่อยู่คนเดียวพูดคนเดียวเนาะ เข้ามาคุยเป็นเพื่อนกันค่ะ หรือไม่ก็ช่วยกันติติงคลิปที่คนแก่ทำออกไปค่ะ พอดูได้ไหม คนนี้แหละค่ะ คนแก่คนนี้แหละค่ะ คนแก่คนนี้แหละเป็นคนทำช่องออกไปทำคลิปออกไปในช่องค่ะ ในช่องคนแก่สุขภาพดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม มาทักทายกันค่ะ มาทักทายไม่ได้มาขายของค่ะ แต่มานั่งคุยกันคุย ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนค่ะ ขอบคุณที่ให้ใจนะคะ ขอบคุณที่ให้ใจ ให้ถูกใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอแจ้งข่าวซ้ำค่ะ ขอแจ้งข่าวซ้ำว่าเย็นนี้5 โมงเย็นนะคะ FC น้องไลอ้อนค่ะ น้องไลอ้อนกาดบัณฑิตนะคะ วันนี้มีถ่ายทอดสดค่ะ ถ่ายทอดสดทางช่อง The Viral Hit ทาง YouTube นี่แหละค่ะ ถ่ายทอดสดพิธีเดินพรมม่วงรับรางวัลนะคะ ลูกชายไลอ้อนกาดบัณฑิตจะได้เดินพรมม่วงรับรางวัล รับรางวัลของ The Viral Hit ค่ะ แม่แม่พ่อพ่อก็พิมพ์เข้าไปในที่ได้เวลา5 โมงเย็นก็พิมพ์ไปที่ช่อง ชื่อช่องว่า The Viral Hit นะคะ The Viral Hit เป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ The Viral Hit พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ขึ้นมาแล้วค่ะ เขาจะไลฟ์สดให้ชมค่ะ ไลฟ์สดงานรับรางวัล งานประกาศรางวัล ที่โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศเย็นค่ำนี่แหละค่ะ ลูกชายจะมารับรางวัล มาคุยกันหน่อยนะคะ เข้ามาคุยกันได้ มาทักทายกันได้ค่ะ คนแก่อยู่โคราชค่ะ คนแก่อยู่โคราช ไม่ทราบว่า FC ในช่องท่านอื่นๆที่เข้ามาเนี่ยไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างเนาะ มาคุยมาทักทายกันค่ะ คนแก่ก็ไม่รู้จะคุยอะไร นึกครึ้มก็ไม่รู้จะคุยอะไร ก็คุยตามภาษาคนแก่เนาะ เพราะช่องคนแก่สุขภาพดีค่ะ ก็คุยตามภาษาคนแก่ เพียงแต่มาขอแจ้งข่าวค่ะ แจ้งข่าวว่าเย็นค่ำนี้ ให้แม่แม่พ่อพ่อ FC ของน้องไลอ้อนรอชมค่ะ รอชมพิธีรับรางวัล จาก The Viral Hit ของลูกชายไลอ้อน ตอนเย็นเนี่ย 5 โมงเย็น ที่จากโรงละครสยาม เอ้ย เคแบงก์สยามพิฆเนศ เวลา 5 โมงเย็นวันนี้ รอดูความหล่อเท่ของลูกชายนะ ไม่รู้ว่าแต่งชุดอะไรเนาะวันนี้ คงไปกับแม่เดือนนะ แม่เดือนคงจะพาไปล่ะ รอชม รอชมกันค่ะ ไม่ได้มาขายของนะคะ มาคุยทักทายกันเฉยๆค่ะ ไม่ได้ขายของค่ะ มาคุยมาทักทายกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 9 ท่านที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว คนแก่ก็ชอบฟังเพลง แต่ว่าร้องเพลงไม่เป็นนะคะ ร้องได้แต่ร้องไม่ คงจะเพี้ยนนะคะ ร้องเพี้ยน อยากร้องเพลงเป็นนะคะ ร้องเพลงเป็นก็จะโชว์ให้ฟังล่ะค่ะ <laughs> อยากจะร้องเพลงเป็น แต่ฟังเพลงเป็น แต่ว่าร้องไม่เป็น ฟังเป็นอย่างเดียว <chuckles> ฟังเป็นอย่างเดียวชอบมากๆเลย ชอบเสียงลูกชายมากๆ ตามอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ คนอื่นไม่ดูไม่ฟังค่ะ ฟังแต่เสียงลูกชายไลอ้อนนี่ค่ะ ชอบเสียงเขามากเลย หลงไหลเลยว่างั้นเถอะ หลงไหลในเสียงลูกชาย ฟังอยู่คนเดียว เสียงคนอื่นไม่ฟังละค่ะ เพราะว่าคลิปในช่องคนแก่ก็ส่วนมากก็จะเป็นเน้นเป็นเสียงเป็นคลิปจากลูกชายทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่องของ FC ไลอ้อนค่ะ เป็นไงมั่งอากาศที่ไหนเป็นยังไงมั่งเข้ามาคุยทักทายกันได้ค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศ ไม่หนาวแล้วค่ะ ออกร้อนๆด้วยซ้ำไปจะร้อนละ ร้อนอ้าวๆ จะหนาวเย็นแต่ช่วงค่ำช่วงเช้าช่วงดึกๆหนาวเย็น กลับมาตอนเช้าพอแดดออกแล้วก็ร้อนแล้วเนาะ พอค่ำมาก็ร้อน
ไหนพี่โตล่ะ ไปไหน
อ๋อ อยู่ในบ้าน เดี๋ยวนะ
บอกมาดู
ตา
เดี๋ยวนี้เนาะ
เดี๋ยวนะ จ้า ตา เอ้าไม่อยู่ ตา ลุงมาหา
ใช่
ลุงมาหา
ลุง
เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวแกออกมาลุงรอแป๊บหนึ่งนะ
ไปไหนแต่งตัวหล่อ
หาจีบสาวดิ
นั่นน่ะ
ไปงานศพ
โลกไข่
งานศพหัวทะเลงานศพไม่เน
หรือเอาเล็กมายังไงคือเล็กเข้ามาตอนไหนไอ้
นะ นะ
เล็กที่ทำเนี่ย
ไม่มีใครเข้ามาทักทาย
มาได้ไงมีรถพ่วงอยู่
มันจะรถพ่วงมันซื้อกันไหนล่ะ
ขอแจ้งข่าวอีกรอบหนึ่งนะคะ
นะ
ซื้อกันไหน
ว่าเย็นค่ำนี้ค่ะ
มาวินดิ
5 โมงเย็นนะคะ
ไปบ้าน
ถูกมายาวถึง
5 โมงเย็น
เลยกันนั่น
นะ
ถูกมายาวถึงเลยกันนั่น
17 นาฬิกาค่ะ
สูงไม่ดี
รอชมงาน
ถูกมายาวๆ6 เมตรกันนั่นน่ะ
รับรางวัลของลูกชายไลอัน
เขามาส่งไหมล่ะ2 เซนเขาจะมาส่งนี่
ทำเก็บนี่ใช่ไหม
จากโรงละคร
อันนั่นด้วย
เคแบงก์สยามพิฆเนศนะคะเย็นนี้แหละค่ะ
ไม่แค่ทำเล็กพลาดเฉยๆ
เล็กผ้าต้องมีตัวยาวนี่มาคือเก่า
เย็นนี้
ทำมานี่ก่อน
ช่อง
ว่า
ไวรัลฮิต
นะ
ทาง YouTube นะเขาจะถ่ายทอด
มีเล็กพาดมาคือเก่า
ใช่ไหม
เกิดจะว่างเกิดจะพาดเกิดจะว่างแต่เปรียบที่ว่างก็ไหนได้
เขาจะถ่ายทอดสด
ไอ้นู่นล่ะ
งานรับรางวัล
อันนี้เราจบแล้วเนาะ
เดินพรมม่วงการเดินพรมม่วงรับรางวัลของลูกชายค่ะ
อันนี้จบอันสองเซน อันนี้มาทำแผลสองเซน
ชื่อรางวัลยาวเหลือเกิน
ไว้
คนแก่ก็จำไม่ค่อยได้
ไอ้นี่มันมีอยู่แล้วใช่ไหม
ชื่อรางวัลมันยาวเหลือเกิน
มันมีอยู่เลยแต่มาทำสองแผลมันสองเซน
จำได้แต่ลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยเห็นลูกชายลูกทุ่งก็จำได้แค่นี้แหละค่ะ
มันก็เหลืออะไรเหลือสักเม็ด
จำได้แค่นี้ลูกนะ ก็เลยมาขอแจ้งข่าว แจ้งข่าวว่าลูกชายจะได้รับรางวัลเย็นค่ำเนี้ย
ความยาว
ลูกชายมาขอรับรางวัลเย็นค่ำเนี้ย
เราก็ตัด
อันไหน
หมายถึงไอ้คานแปอะไรที่ลุงว่า ที่
อ๋อแค่นี้แหละนี่
เอาแค่เสา
ขอบคุณที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
4 เมตร
ประมาณ 4 เมตร
เหลือประมาณ 2 เมตรใช่ไหม มันมา
เพราะว่าวันนี้สุขใจดีใจ
2 เมตร
จะรอชมลูกชายค่ะ ลูกชายจะเดินพรมม่วง
เพราะว่าช่างเทียบอยู่แล้ว ต่อได้ใช่ไหมล่ะ
เมตรเหลือ 4
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ารับชมแล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ
ไอ้เจริญนี่ใกล้ๆ อยู่
เนาะ
รอชมเนาะ รอชมลูกชายค่ะ รอชมลูกชายเย็นเนี้ย
ดีกว่าเนาะ
เย็นค่ำเนี้ยจากโรงละคร
นี่แหละถูกได้
เคแบงก์สยามพิฆเนศค่ะ
ไปถาม
ตอนเย็นเนี้ยรอชมไลฟ์สดนะคะ ที่ช่อง The Viral Hit ทาง YouTube นี่นะคะ ทาง YouTube พิมพ์นะคะ พิมพ์ช่อง ชื่อช่องว่า The Viral Hit ค่ะ The Viral Hit นะคะ เวลา 5 โมงเย็นค่ะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ที่ช่อง The Viral Hit ทาง YouTube เนี่ยเขาจะไลฟ์สดให้ชมค่ะ ไลฟ์สดงานให้ชมนะคะ ขอแจ้งข่าวให้ทราบแค่นี้แหละค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ไปโบกอันนั้นด้วยที่ไหน